สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 701 นะครับผม มีพระมาแบ่งปันพี่พี่ FC ครับ ชื่นชอบหรือสนใจพระองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถาม โทรมาปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับผม เบอร์โทรเบอร์ line เบอร์เดียวกันนะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาดูพระรายการแรกครับ รายการแรกวันนี้นำเสนอนะครับ รายการแรก นี่ฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เอามาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับพระองค์นี้นะครับ เป็นพระดูนะ พิมพ์ใหญ่แล้วดูด้านหลัง คือเป็นพระที่มีความสวยอยู่ในตัวแล้วนะครับนี่ฮะแล้วดูความเก่าเห็นไหมครับ นี่ฮะโอ้ยพระดูนะเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ธรรมชาติเลยเห็นไหมครับ นี่ฮะดูด้านข้างนะครับ นี่เห็นไหมดู เห็นไหมครับ มีเศษมวลสาร อยู่ตามองค์พระนะครับ แล้วก็ดูด้านหลัง เห็นไหมธรรมชาติขององค์พระเลยครับ นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เอา นี่ครับแบ่งปันพี่ FC แล้วโอ้โหพระเก่าจริง แล้วสวยมากๆนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมสมเด็จพิมพ์ใหญ่ อันนี้เอา400 บาทนะครับ400นะ รายการที่หนึ่งองค์นี้สวยจริงครับ รายการที่หนึ่งนะ ต่อไปรายการที่สองอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เหมือนเจดีย์เลยนะฮะนี่ครับ แล้วมีคราบความเก่าเนี่ยคราบเนื้อแบบมันมากพระองค์นี้นะนี่ แล้วดูด้านข้าง เห็นไหมนี่คือไล่ให้พี่ FC ได้ดูแบบนี่ครับ ด้านข้างด้านหลังด้านหน้าโอ้เนื้อมันมากพระองค์นี้ สุดๆนี่ครับ เห็นไหมโอ้โหนี่นะครับ รายการที่สองนะ เป็นพระคล้ายๆเหมือนพิมพ์เจดีย์เลยนะครับ นี่เห็นไหมด้านข้างนี่โอ้โหชัดเจนเลยนะครับ นี่ดูนะครับ เห็นไหมโอ้โหพระมีความเก่าอยู่แล้วครับในตัวเนี่ยเห็นไหมมีคราบความเก่าแล้วมีมวลสารโอ้ยดูเนื้อตรงนี้ปึกปักเลยฮะเอา300แล้วกันเอา300ฮะรายการที่สองต่อไปรายการที่สามอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะฮะเป็นพระหลวงปู่ลำพูนะฮะนี่ฮะเนี่ยลูกศิษย์ครับ อันนี้ยุคลูกศิษย์นะครับนี่ฮะเห็นไหมคือความเก่าเขาดูเนื้อดูธรรมชาตินี่ฮะการหดตัวเนี่ยดูการหดตัวของเส้นซุ้มนี่เห็นไหมครับนี่ฮะปิดเอียงๆเนี่ยโอ้โหนี่คือธรรมชาติหลวงปู่ลำพูนะฮะนี่ตัวตัดด้านข้างชัดเจนเลยฮะหลวงปู่ลำพูวัดใหม่อมตรสแล้วดูด้านหลังฮะคล้ายๆมีเจดีย์หรือตายางหรืออะไรเนี่ยนี่เห็นไหมผมว่าเนื้อนี่เก่าจริงๆนะฮะนี่ฮะโอ้โห นี่ครับหรือเป็น09ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นพระเนื้อเก่าจริงๆเนื้อดีมากๆเลยเนี่ย ถ้า09เส้นได้โอ้โหสวยนะฮะนี่ครับแต่ผมดูเป็นยุคหลวงปู่ลำพูนะเอาเป็นว่าพี่ๆใดดูยุคไหนหรือเป็นยังไงนะฮะนี่ตัวตัดด้านข้างชัดเจนเลยตัวตัดเขาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมตัดแล้วมีรอยครูดนี่เห็นไหมเนื้อดีมาก องค์นี้เอาไป300 บาทเอาจัดไปฮะรายการที่3ต่อไปรายการที่4รายการที่4เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ดูพิมพ์ใหญ่แล้วก็ดูความเก่านะครับนี่ฮะตามซอก มีแต่ความเก่าเท่านั้นนี่ครับเราดูนะธรรมชาติซุ้ม เนื้อแล้วก็โอ้ยชัดเจนครับผ้าองค์นี้ดู นี่ครับนี่คือรายการที่4นะผมว่าผ้าองค์นี้ลองให้พี่ๆ นะครับพิจารณาดูนะครับนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมเอา300แล้วกันนะครับรายการที่4นะ300 บาท ต่อไปรายการที่5รายการที่5มานี่เลยครับ อันนี้วัดเขาตะเขา เป็นพระผงนะครับวัดเขาตะเขานะครับนี่ฮะแล้วเขาก็ นี่ครับทำเป็นพระออกมาเป็นเนื้อผงนะแล้วก็หุ้มด้วยทองครับนี่ฮะแล้วเคลือบด้วยทอง นี่ครับเป็นวัดเขาตะเขานะอันนี้ตัวจริงครับเขาตะเขา นี่ฮะแล้วดูนะผงมวลสารนี่โอ้ย นี่ฮะสุดยอดเลยครับมวลสาร จัดไปครับ300 บาทนะครับ300วัดเขาตะเขาอันนี้ดูง่ายครับวัดเขาตะเขานะครับ รายการที่5 300 บาทต่อไปรายการที่6นี่ครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ ดูนะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นพระสภาพดูนะ ถึงยุคครับเนื้อนี่ถึงยุคจริงดูนะครับเห็นไหม เนื้อถึงยุคแล้วดูความเก่าแล้วสาแดงเนี่ยดูตามซอกเนี่ยนี่ฮะเป็นพระอาจจะใช้มาลื่นมั่งครับเป็นธรรมดาครับผม นี่ฮะเมื่อพระได้มาปั๊บเขาก็ต้องขึ้นคอนะครับ นี่เห็นไหมความเก่าของเนื้อเนี่ยโอ้สุดยอดแล้วนี่คือ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับสภาพแบบนี่น่ารักนะผมว่าอย่างเงี้ยดูตามซอกคางลึกๆเนี่ย นี่ฮะ อันนี้เอา ตะเข็บมีนะครับเอาแบ่งปันพี่ FC นะฮะองค์นี้นะเอา400 บาทเอานี่ฮะตะเข็บของเขา นี่ครับเอา400ครับ400 บาทอันนี้นะ โอ้พระหา สวยๆนี่แบบ นี่ฮะไม่ค่อยเจอแล้วแต่ดูเนี่ยนะดูความเก่าธรรมชาติเขานี่ฮะแล้วอย่างนี้ครับสภาพนี้นี่โอ้โหบอกตรงเลย400ครับนี่ฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตารายการที่6ต่อไปรายการที่7อันนี้เป็นนางพญานะฮะดูนะฮะนางพญา เนื้อออกจากแบบแดงๆ นี่ฮะเนื้อดิน นี่ครับพิษณุโลกนะครับนี่ ด้านหลังดูเม็ดกรวดเม็ดแร่ธรรมชาติเขาอยู่แล้วร่องรอยการตัดครูดของมวลสารนะฮะเนี่ย ของแรกนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์สังกติลงทอนะฮะนี่ฮะไม่มีหู นี่สังกติไม่มีหูลงทอนะครับนี่เห็นไหม โอ้สวยจริงๆครับนี่ฮะเอา300ครับนี่ฮะนางพญา300 บาทครับรายการที่7นะครับ300ต่อไปรายการที่8 อันนี้สมเด็จมีคาบกูด้วยคาบกูคาบเก่าเนี่ยดูเห็นไหมครับนี่ฮะ แต่มองนี่ครับ มองเป็นภาพแบบมีความ เก่าอยู่ในตัวแล้วเราดูนะดูเนื้อลึกๆเนี่ยเนื้อแบบปึ๊กจริงๆนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่พลิกมาดูด้านหลังนี่ครับธรรมชาติเลยคราวนี้จะมีร่องรอยกะนี่คล้ายๆร่องรอยลานนะ นี่ครับเอา เป็นว่า นี่ครับ แบ่งปันพี่ๆ FC นะฮะ300แล้วกันอ่ะ300จัดไปรายการที่8ต่อไปรายการที่9ผมได้นี้มาครับอันนี้เป็นวัดเกตนะฮะวัดเกต6ชั้นอกตลอดหรืออกล่องเนี่ยดูนะ เนื้อเขานะครับนี่อกล่องนะฮะดูเนื้อเห็นไหม เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นี่ครับ เนื้อออกจะแบบน้ำมันน้ำมันตรงนี้ลึกๆนะฮะนี่ดูนี่ครับเห็นไหมฐานเนี่ยแกะด้วย เนี่ยแกะด้วย ธรรมชาติมากดูเห็นไหมนูนขึ้นมาแบบดูนะครับเอียงข้างให้ดูเนี่ยนูนขึ้นมาแบบแม่แล้วคมสวยจริงๆนะฮะนี่คือฐานของ สมเด็จวัดเกต7ชั้นอกล่องแล้วสวยมากด้านข้างมีร่องรอยการฝนธรรมชาติอยู่แล้วเห็นไหม โอ้โหนี่ฮะฝนขอบด้านหลังครับดูเนื้อเขาเนี่ยนี่ฮะสุดยอดนะฮะเนื้อองค์นี้จะออกไปทางน้ำมันน้ำมันหน่อยนะ คือวัดเกตเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับนี่ โอ้พระพิมพ์ดีแล้วสวยจริงๆนะฮะวัดเกตองค์นี้นะครับอันนี้เอา400แล้วกันเอานี่ฮะ400นะครับเอาแบ่งปันพี่ FC นะ400 บาท แล้วดูตรงนี้ครับซอกแขน นี่ฮะแล้วดูนี่ฮะโอ้โหเนื้อสวยจริง400ครับจัดไปฮะรายการที่9ต่อไปรายการที่10สมเด็จพิมพ์ใหญ่ อันนี้พิมพ์ใหญ่จริงแล้วก็นี่ครับเนื้อหาปึ๊กปัก เกตทะโรซุ้มนี่ครับเห็นไหมครับความเก่า ด้านข้างนะฮะนี่ฮะ เนื้อดีมากเลยด้านหลังครับดูนะฮะร่องรอยการปีเป็นธรรมชาตินะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่คือสมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการที่10นะ นี่ฮะ300 บาทจัดไปครับรายการที่10ต่อไปรายการที่11 องค์นี้เลยองค์นี้นี่ติดใจมากครับนี่ฮะติดใจตรงที่ว่าเขาอยู่ในกรอบ ดูนะ แล้วเก่าจริงดูนะครับ นี่ฮะสมเด็จแบบอยู่ในกรอบเนื้อนี่ปึ๊กจริงๆนะฮะนี่ฮะโอ้โหเนื้อจัดจ้านมากดูนะแล้วพลิกมาดูด้านหลัง โอ้โหเนื้อเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ฮะอยากให้พี่ๆ FC ได้ส่องจริงเนื้อนี่แกร่งหนึกนุ่มจริงนะฮะนี่ฮะเห็นไหมเห็นไหมครับมวลสารนี่จัดจ้านจริงดูมวลสารนี่เห็นไหม เม็ดดำเม็ดแดงเม็ด ขาวเม็ดขุ่นโอ้เยอะมากครับนี่ฮะเห็นไหม นี่อยู่ในกรอบเลยจัดไปฮะ300 บาท เอาแบ่งปันพี่ๆ FC 300ต่อไปรายการที่12 12นี่เลย นี่ฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่ องค์นี้สวยคลาสสิกดูนะฮะเห็นไหมครับ แม่เนื้อหานี่ผมมองตรงว่าแห้งแก๊กเลยนะ นี่ฮะ โอ้โหเราดูด้านข้าง เนี่ยนี่ฮะก้านธูปเลยนะเนี่ยฮะเห็นไหม นี่ฮะมวลสารขี้ทงขี้เถ้าอะไรไม่รู้ครับนี่ให้ตามตำราเขาบอกมา นี่ฮะ โอ้โห นี่เม็ดแดงครับเม็ดแดงนี่เม็ดขาวขุ่นเม็ดโอ้หลายเม็ดฮะนี่ฮะเอา300ครับรายการที่12 300ครับจัดไป ต่อไปรายการที่13 13นี่เป็นสมเด็จนอกพิมพ์นะนี่ฮะของวัดเกต ดูนี่ฮะเนื้อเขาดูนะครับนี่ร่องรอยการปีเป็นธรรมชาตินะ นี่ฮะเนื้อพิมพ์นี่ครับพี่ๆเคยเห็นไหมครับพิมพ์แบบนี้ นี่ฮะได้มาก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับเขาบอกเป็นนอกพิมพ์เอามาแบ่งปันพี่ FC เลยนี่ร่องรอยการปีเป็นธรรมชาติด้านหลังนะครับนี่ฮะเห็นไหม ดูเนื้อนะ โอ้โห สุดยอดครับอันนี้นะ ปึ๊กเลยนะฮะเนื้อด้านข้างนะร่องรอยปี ร่องรอยการนี่ฮะ โอ้ นี่ครับ300ครับรายการที่13เอา300เอาจัดไป ต่อไปรายการที่14อันนี้หลวงปู่ภูวัด หลวงปู่อะไรเนี่ยพระครูสังพระครูสังโอ้ นี่ถ้าเป็นดอกจันนี่เป็นพระครูสังแน่นอนครับพระครูสัง นี่ครับเห็นไหมเป็นพระลูกศิษย์ลูกหาของสมเด็จเจ้าพระคุณครับผม นี่คือพระครูสังครับ โอ้โหเราหายากด้วยนะครับพิมพ์นี้ดูนะ แล้วดูเนื้อหาเขานี่ องค์นี้นะฮะแบ่งปันพี่ FC เลยพระครูสังเนี่ยเอา400บาทอันนี้ขออนุญาตเปิด400หน่อยเพราะว่าเป็นพระค่อนข้างที่จะหายากแล้วเนื้อปึกจริงๆนะฮะนี่ฮะ โอ้โหแล้วดูเนื้อดูพิมพ์นะครับนี่ฮะ แล้วดอกจันอย่างนี้ชัดเจนเลยฮะนี่ฮะนูนๆขึ้นมาแบบกดลงไปลึกๆแล้วเนื้อหานี่ปึ้งจริง400บาทครับราคาน่ารักดีนะครับผมรายการที่14ต่อไปรายการที่15นะครับ15เอานี่ฮะปิดตาเนื้อโลหะเก่าๆเนี่ยเนื้อชินตะกั่วเก่าๆเนี่ยดูนะนี่ฮะ ไหมเก่าจริงนะฮะแล้วพิมพ์แบบนี้ค่อนข้างที่ค่อยพบเจอน้อยฮะไม่ค่อยพบเจอครับ นี่ฮะ นานๆจะเจอสักองค์อยู่ในเลี่ยมเงี้ยเลี่ยมเก่าไงนี่ฮะจัดไปครับองค์นี้แบ่งปันไปพี่สี่เลยเอา400บาทเอา รายการที่15ต่อไป16อันนี้ขี่ไก่เบรกนะครับไก่เบรกดูนะความคมของไก่เบรกดูนะดูความคมฐาน ดูเนื้อดูความคมแล้วก็ดูความเก่านะดูหางไก่เห็นไหมคมกิ๊บเลย แล้วดูเบรกนะครับนี่ฮะไก่เบรก โอ้แล้วดูเนี่ยติดทุกเม็ดเลยฮะ เขาเรียกว่าหงอนไก่นะครับนี่ฮะโอ้โหแล้วดูด้านข้าง โอ้พระมาอย่างนี้เลยฮะนี่ฮะเอา300แล้วกันครับเอาขี่ไก่นะดูผงเดิมๆครับผมนี่ฮะผมว่านี่ฮะเป็นพระสวยจริงๆดูความคมก่อน นี่ฮะเห็นไหมติดทุกเม็ดครับ สวยจริง ขี่ไก่นะฮะ300บาทจัดไป ต่อไปรายการที่ 17สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะดู ใหญ่จริงๆแล้วก็น่ารักจริงพิมพ์พระเครื่องหน่อยนะครับแล้วดูสวย ความน่ารักความคมธรรมชาติแป้งเดิมๆครับเห็นไหมแล้วดูโอ้โหพระอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับ นี่ครับไม่ต้องไปเดินให้เหนื่อยนะครับมาดูนี่เลยฮะโจแจนพระเครื่องนะครับ นี่ฮะเอาแบ่งปันพี่ FC เลย300ครับเอา300 บาทรายการที่17 300 บาท จัดไป ต่อไปรายการที่18นะฮะ อันนี้วัดเกต วัดเกตนี่ฮะเห็นไหม ดูพิมพ์พระของวัดเกตนี่ฮะผมว่าโซนเนื้อเขาน่าจะหลากหลายครับวัดเกตเนี่ยดูนะนี่ฮะ เห็นไหม แล้วดูโอ้โหแล้วเก่าจริงพระอย่างเงี้ยดูนะธรรมชาติแล้วดูนะครับนี่ฮะเห็นไหมเนื้อแบบ โอ้คลาสสิกจริงๆเนี่ยมีเม็ดมวลสารด้วยนะฮะนี่ฮะ วัดเกตองค์นี้300แล้วกันครับ300 บาทวัดเกตรายการที่18ต่อไป19จอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์ลึกๆคมๆนี่ฮะนี่ฮะลึกๆคมๆนิ้วกระดก ดูนะฮะลึกคมสวย โอ้โหบาดตาบาดใจ แล้วดูด้านหลังฮะมีร่องรอยการแต่งตะไบ แล้วหูปิงนะฮะหูปิงเห็นไหมนี่ครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน300 บาทอ่ะพร้อมกรอบ รายการที่19ต่อไปรายการที่20อันนี้เป็นปู่ทวดทะเลซุง เขาบอกว่าเป็นทะเลซุงพิมพ์มีหูพิมพ์ใหญ่นะฮะทะเลซุง นี่ครับเห็นไหมปี08หลวงปู่ทวดทะเลซุงปี08มีหูพิมพ์ใหญ่นะฮะน่ารักดีอันนี้เอาแบ่งปันไปพี่ FC เลย เอา350ก็แล้วกันอ่ะนี่350ครับทะเลซุง โอ้ต้องจัดแล้วฮะ ต่อไปรายการที่21หลวงพ่อแฉ่งฮะหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง อันนี้เป็นพระผิวหิ้งเลยเนื้อดิน นี่เห็นไหม ดูนะครับผิวหิ้งเนื้อดินแล้วก็โอ้โหความเก่าคนนี้บอกตรงว่าถึงยุ่งจริง ดูนะนี่คราบความเก่าเลยขาวๆเขียวติดเนี่ยแสดงว่าพระผิวหิ้งนะฮะ นี่ครับเห็นไหม เอาเป็นว่าพี่ๆ FC พิจารณาดูก่อนนะครับนี่เห็นไหมมีร่องรอยการกดของนิ้วมือฮะ เพราะแฉ่งวัดบางพังเนื้อดิน400 บาทอันนี้ขออนุญาตเปิด400 บาทเพราะว่าพระสวยสมบูรณ์นะครับรายการที่21ต่อไปรายการที่22เอา นี่ดีกว่าครับ22เป็นพระสมเด็จนะฮะพิมพ์ใหญ่ นี่ฮะ พระองค์นี้ ความมันมากเลยพระภาพเป็นเนื้อแบบดูนะ โอ้โหเนื้อสุดๆเลยนะฮะนี่ฮะ เห็นไหม เนื้อปึ๊กปักเลยครับแล้วดูด้านข้างนะฮะเห็นไหม เนื้อเขาแบบ นี่ฮะ แล้วดูด้านหลังเนื้อดีมากนี่เห็นไหม อุ้ยเนื้อปึกปักเนื้อตุบตับเขาเรียกอะไรเนี่ยนี่ฮะเนื้อมันจริง นี่ รายการที่22นะองค์นี้นะฮะสวยนะดูนะอกปีอย่างนี้ ลึกๆนะฮะ อันนี้เอาแบ่งปันพี่ FC เลยเอา350ครับอันนี้เอา350นี่ฮะ โอ้พาสวยจริง นี่นะ มวลสารเขาเนี่ยเป็นก้อนเลย ปึกปักเลยนี่ครับ350จัดไปรายการที่22ต่อไปรายการที่23 23เป็น นี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดอันนี้เป็นพระพิมพ์กรรมการนี่ฮะกรรมการหน้าใหญ่ เราดูนะครับกรรมการหน้าใหญ่เขา นี่ฮะแล้วเป็นพระที่มีแบบเนื้อมวลสารจัดจ้านมากดูนะ นี่ โอ้โห ดูนะพิมพ์สวยจริงๆครับหน้าใหญ่ๆนี่ฮะโอ้โหชัดเจนเลยนะฮะดู นี่ครับเห็นไหมนี่มวลสารไหม นี่ฮะ เราดูนะครับไล่ไปทีละจุดละจุดด้านหลังนะครับนี่ โอ้โหผ่า นี่ฮะ เก่าจริงๆชัดเจนเลยนะฮะใต้ฐานครับนี่ฮะร่องรอยการปิดรูไว้นะครับนี่ธรรมชาติเลย รายการที่3ขออนุญาตเปิดเอา450นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการ450จัดไปครับ รายการที่23ต่อไปรายการที่24เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะแล้วดูนะความเนื้อเขานี่แบบมองลึกๆนี่มันมากครับนี่เห็นไหมใจพี่ FC ดูความมันของเนื้อองค์นี้ นี่ฮะ ผิวหิ้งๆมันบ้านเลยดูตรงนี้ครับตรงฐานเนี่ยโอ้โหผ่า นี่ครับ ก็พลิกมาปั๊บด้านหลัง นี่ฮะเห็นไหม เนื้อเขานี่หนึกนุ่มจริง นี่คือความหนึกนุ่มของเนื้อนะครับพระสมเด็จองค์นี้ โอ้คลาสสิกมากๆครับนี่เห็นไหม ดูนะครับ อยู่ในกรอบเลยสวยจริงๆ400 บาทรายการที่24ต่อไปรายการที่25 25เป็นหลวงปู่ทวดครับเนี่ยหลวงปู่ทวดพิมพ์อย่างเงี้ยพี่ๆใดทราบไหมครับน่าจะเป็น จันนองหรือเปล่าครับนี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้พี่ๆ FC ได้ดูเลย เป็นจันนองก็โอ้โห นี่ฮะสวยเลย พระ มาอย่างเงี้ยอยู่ในกรอบครับวันนี้ได้มาสวยๆนั่นเลยครับ เป็นจานนองก็โอ้โห นี่นะฮะ แม่ นี่ครับเห็นไหม อาจารย์นองครับนี่ครับเพราะว่าเขามี ตะกรุดนะฮะนี่ฮะตะกรุดเห็นไหม ตะกรุดนี่ครับอาจารย์นอง เป็นพระหลวงปู่ทวดอาจารย์นองมีตะกรุดแล้วดูความเก่าแห้งปีกนี่ฮะเห็นไหมเนื้อมวลสารจัดมาก นี่ครับเห็นไหมปีกปีเลยนะฮะนี่คือการกด ของหลวงปู่ทวดอาจารย์นอง ดูนะครับเห็นไหม โอ้โห แล้วดูด้านหลังนะฮะธรรมชาติเลยดูความเก่าความแห้ง นี่ครับ แล้วกดด้วยแบบนิ้วมือสวยจริงแล้วแห้งจริงแล้วคลาสสิกตะกรุดสุดยอดนะฮะตะกรุดนารายณ์แปลงรูปครับนี่ฮะเห็นไหม ตะกรุดดอกนี้ฝังแบบธรรมชาติมากแล้วสวยจริงเอา500ครับจันนองเอา500 บาทนะครับนี่ฮะ โอ้โหน่าเก็บ รายการที่25ต่อไปรายการที่26 26เป็น นี่ครับ26อันนี้เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะฮะ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อคูณ อันนี้หายากมากสร้างน้อยครับนี่ฮะ อันนี้เป็นนี่ฮะพระผง น่าจะสร้างปี19ครับแล้วมีตะกรุดด้วย เห็นไหม สอดตะกรุดหนึ่งดอกนะครับหายากมากนานๆจะเจอสักองค์นะครับ สันนิษฐานว่า สร้างน่าจะไม่เกิน200 องค์ครับประมาณ145 องค์นี้ประมาณนี้นะครับนี่ฮะเป็นพิมพ์พระสังฆจายหลวงพ่อคูณนะฮะวัดบ้านไร่ปลุกเสกแล้วหายากตัวจริงหายาก สร้างน้อยมากนี่ครับเห็นไหมแล้วอยู่ในกล่องนี่ อันนี้นะครับ ตัวจริงเลยฮะสวยๆก็ สภาพนี้ฮะอันนี้ผมขออนุญาตเปิดเอา 1,200 บาทครับอันนี้เอา 1,200 บาทนะเอาเป็นว่าพี่ FC นะฮะหาข้อมูลก่อนแล้วก็นี่ครับค่อยโทรสอบถามครับ อันนี้แบ่งปันกันครับผมนี่ฮะผมแบ่งปัน พระนี่ฮะสวยๆหายากๆเงี้ยนี่ฮะราคาแบบผมมองตรงว่านี่ครับ ไม่ต้องไปต่อเซียนครับผมนี่ฮะ ราคาแบ่งปันเลยหายากมากอันนี้คือตะกรุดหนึ่งดอกครับนี่ฮะหลวงพ่อคูณสร้างน้อยมากครับปี29ครับนี่ฮะเป็นพระสังฆจายหายากลองหาข้อมูลก่อนนะครับแล้วเอา 1,200 บาทครับอันนี้บวกบางๆครับบวก200นะครับผมรายการที่6ต่อไปรายการที่7 27นี่เลยพระปีลันนะฮะอันนี้พระปีลันพระปีลันนะครับอันนี้พิมพ์แบบนี้เลยมาอย่างนี้เลยแล้วดูนะเห็นไหม โอ้โหปีลันดูนะครับความคมชัดของยันนะฮะแล้วดูด้านข้างนะครับปีแยะเป็นธรรมชาติเลยแล้วดูมวลสาร นี่ครับเห็นไหมปีลัน สวยคลาสสิกน่ารักดีนะพระปีลันแบบนี้นะฮะนี่ฮะ พบเจอน้อยมากเขาเรียกซุ้มประตู พิมพ์ซุ้มประตูประตูอะไรนี่ฮะเนี่ย เอา 400ครับนี่ฮะพระปีลัน ดูนะ แม่คลาสสิกจริงๆคมมากๆเลยนี่ฮะ นี่ครับรายการที่7 400 ต่อไปรายการที่28เป็น นี่เลย อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับดูนะนิยมมือลองนั่งแล้วก็พระเขาดูคลาสสิกธรรมชาติดูน่ารักด้วยนะฮะดูนะฮะดูเห็นไหมจมูก โอ้โหเว้ยพระอย่างเงี้ยดูนะครับแล้วดู นี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ ความเก่าคลาสสิกใต้ฐานชัดเจนนะฮะนี่ฮะช่อชนวน นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ดูใบหน้าดูหน้าตาดูหู ความคมริ้วจีวรนะครับนี่เอา400บาทหลวงพ่อเงินเอา400นะครับรายการที่8ต่อไปรายการที่29 พระสมเด็จนี่ฮะพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้นะฮะดูพิมพ์ใหญ่ องค์นี้นะผมบอกตรงแล้วว่าเป็นพระที่มวลสารนี่ไปจริงๆนะฮะดูนะครับจะไล่ให้ดูนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับมวลสารเขาเนื้อออกเข้มๆนะฮะนี่เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ โอ้โหแล้วดูนะฮะองค์นี้ สวยมากๆครับนี่ฮะพี่ๆท่านใดนี่ฮะ FC ท่านใดนะครับไม่ควรพลาดพระสมเด็จแบบนี้นะฮะ แล้วพลิกมาดูด้านหลังเนี่ยเห็นไหม อันนี้จะเป็นรูป นี่ฮะรูปเขาเรียกรูปอะไรวะการเลี่ยมแบบการนี้การปีเป็นธรรมชาตินะนี่ฮะเห็นไหมดูเนื้อมวลสารนะครับ นี่ฮะสวยคลาสสิกน่ารักดี นี่ครับเห็นไหม เขาจะมาอย่างนี้เลยฮะดูด้านข้างนะครับ เห็นไหม แล้วสวยมากๆภาพตรงนี้ดูความเก่าบริเวณนี้ นี่ฮะ เม็ดมวลสารจัดจ้านนี่ฮะ คล้ายๆพิมพ์เจดีย์เลยนะครับนี่ฮะ โอ้โห ภายอย่างเงี้ยดูนะฮะคล้ายๆพิมพ์เจดีย์เลย นี่ครับ เอาเป็นว่าพี่ๆ FC ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้เอา500บาท นี่ฮะสมเด็จองค์นี้500รายการที่29ต่อไปรายการที่30ผมได้นี่มานะครับ นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ นี่ เป็นรูปหล่อดูสภาพเขาอาจจะใช้มาแล้วดูความคมของตัวหนังสือนะครับเห็นไหม แล้วดูนิ้วดูริ้วจีวรนะคมกิ๊บเลยนะครับแล้วดูหน้าตานะจะสึกไปหน่อยครับผมแต่เห็นความเก่าความเป็นธรรมชาติดูการแต่งนะครับนี่หลวงพ่อเดิมนะ อันนี้ดูความแต่งนะ สวยจริงดูนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับสภาพมาอย่างนี้ดูเส้นคอนะฮะเห็นไหมเส้นคมๆนี้ครับแล้วดูใต้ฐาน นี่ฮะร่องรอยการจาน นี่เห็นไหม โอ้โหสวยจริงๆนะฮะหลวงพ่อเดิมดูนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิม พลิกมาปั๊บด้านหน้านะโอ้โหพาดูนะสมส่วนจริงล่ำบึกเลยนะฮะดูใบหน้า นี่ฮะแล้วดูตรงฐาน ตรงสื่อนะฮะเห็นไหมคมๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ฮะแล้วดูนิ้ว ดูมือนะฮะ นี่ครับ ริ้วจีวรนะคมกิ๊บเลยดูเห็นไหม นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้สวยคลาสสิก เอา900แล้วกันครับ900 บาทนะครับนี่ฮะ900รายการที่30ต่อไป31ผมได้นี้มาครับ31รายการสุดท้ายนะครับ นี่ฮะได้มาพร้อมเหรียญเลย อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ฮะดอกจันตรงหรือดอกจันอะไรเนี่ยเนี่ย เอาเป็นนี่ขอบกระบอกนะเห็นไหมนี่ครับผมจะให้พี่ๆดูขอบบอกคือพระเขาได้มาเขาเลี่ยมเก็บ นี่ครับดูความคม เห็นไหมครับ นี่ฮะ แล้วดูตัวหนังสือ แล้วดูนะลึกๆดูตานะฮะเห็นไหมลึกเลย แล้วดูเห็นไหมครับตัวหนังสือนะครับเห็นไหมขึ้นเป็นสันเลย แล้วดูนะฮะนี่ฮะ แล้วสภาพผ้าเนี่ยห่วงเชื่อมแล้วดูนะครับเห็นไหมขอบกระบอก นี่ครับขอบกระบอกนะครับกระบอกใหญ่เลยเห็นไหม แล้วดูนะฮะขอบกระบอก นี่ครับรายการ31คือรายการสุดท้ายนะครับ นี่ฮะแล้วมาดูด้านหลัง นี่ฮะดอกจันตรงหรือโค้งผมก็เนี่ยดูไม่เป็นครับพิมพ์เขาแยกพิมพ์ไงแต่ตัวหนังสือเนื้อหานะฮะ นี่ฮะโอ้โห ผมว่าเป็นผ้าที่ สภาพใช้มาก็น่ารักดีนะ นี่ครับหลวงพ่อเดิมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญนี้ นี่ฮะรายการสุดท้าย นะครับ เนี่ยสวยจริงพระดูนะคมลึกเลย นี่ฮะ แม่พระอย่างเงี้ย นี่ครับ สวยนะพระแบบเนี้ย ถึงเป็นพระสภาพใช้มาดูนะฮะห่วงเชื่อมขอบกระบอกอีกทีนึงรายการสุดท้ายนะครับนี่ฮะ เอาเป็นว่าพี่ๆ FC นะฮะท่านใดชื่นชอบพระเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ ขออนุญาตเปิดสอบถามมาแล้วกันครับอันนี้ไม่แพงนะครับไม่แพงนะ ย้ำเลยนะครับไม่แพง นี่ฮะ โอ้โหพระอย่างเงี้ยน่าลุ้นครับนี่ครับสวยจริงๆ หลวงพ่อเดิม นี่ฮะเหรียญขอบกระบอก ปั๊บนี่ฮะเห็นไหม คลาสสิกจริงองค์นี้ขออนุญาตเปิดสอบถามครับรายการสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับสนใจชื่นชอบพระองค์ไหนโทรสอบถามโทรมาปิดได้เลยครับ ที่เบอร์นี้เลยฮะ 0892141595 ครับผมวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับวันนี้ก็สวัสดีครับ